สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาอยู่กับเบสนะคะในช่อง BESTIE STORY ค่ะ 안녕하세요 여러분 โอเคค่ะทุกคนคะก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันที่เบสรู้สึกว่ามันช่วยชีวิตเบสได้เยอะมากและคิดว่าแอปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากจะมาอยู่เกาหลีนานๆ หรือว่ามี plan ที่จะมาเรียนต่อที่เกาหลีอะไรแบบนี้ แอปแรกนะคะก็จะเป็นแอป Karrot หรือว่าแอป 당근마켓 นั่นเองนะคะ ถามว่าแอปนี้นะคะมันดียังไงแล้วก็เป็นแอปเกี่ยวกับอะไรนะคะ 당근마켓 จะเป็นแอปพลิเคชันที่ลงไว้ขายของมือสอง บางทีเป็นของมือสองที่สภาพดีมาก หรือว่าคนใช้เขาใช้แค่แบบครั้งสองครั้งแล้วเขาก็ทิ้งแล้ว หรือบางทีไปเป็นของที่มันไม่เหมาะกับเขา เขาก็จะเอามาลงกันแบบนี้ นอกจากนี้นะ สิ่งที่เบสต้อง inform ให้ทุกคนรู้ก่อนนะ ในเรื่องของทำไมถึงมีแอป Karrot นี้ขึ้นมานะคะ เบสรู้สึกว่าจากที่เบสเข้าใจนะ คนเกาหลีอะค่ะ เวลาที่เขาจะทิ้งของเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆ เช่นแบบทิ้งเตียงเอยทิ้งตู้แบบตู้เสื้อผ้าลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สามารถที่จะเอาไปทิ้งได้เหมือน일반 쓰레기นะคะ ซึ่ง일반 쓰레기เนี่ยมันสามารถที่จะทิ้งได้หน้าหน้าบ้านเลยของเราอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวทางรัฐบาลเขาจะมาเก็บของเขาเอง แต่ไอ้พวกของใหญ่ๆ ทุกคนมันเหมือนต้องจ้างทิ้ง อ่ะงงกันดิจ้างทิ้งคืออะไร เหมือนจะต้องเหมือนจากที่เบสเข้าใจนะ เหมือนจะต้องไป regis หรือต้องไปแจ้งกับเขาว่าเราจะทิ้งอะไร แล้วก็จะต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่งเลยเพื่อทิ้งของสิ่งนั้น ซึ่งของแบบนั้นอาจจะเป็นพวกของใหญ่ๆทั้งหมดเลยทุกคนเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่ากับว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของของพวกนั้นนะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องไปเสียตังค์ให้กับการทิ้งขยะอะไรเงี้ย เอาของอันเนี้ยที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะเอาไปขายต่อดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ แบบนี้นะคะมันเป็นอะไรที่ work มากเลยใช่ไหมทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเบสซื้ออะไรมาจากแอปนี้นะคะ แล้วก็แอปนี้ใช้ยังไงนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูแอปกันเลยค่ะ เข้าไปที่หน้าหลักของแอปนะคะเดี๋ยวเลือกมาให้แล้วนี่เห็นไหมคะ หน้า home เลยเนี่ยมันก็จะมีของที่มีคนลงไว้วันนี้ทุกคนดูนะนาทีต่อนาทีเลยนะ แอปนี้แม่งเลิศมากทุกคน เนี่ย แต่ถ้าเกิดจะให้ดูแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆมันก็จะแบบเอ้ยมันไม่มีจุดมุ่งหมายเลยไม่มีเป้าหมายเลยว่าเราอยากซื้ออะไรถูกไหมบางทีคนที่อยากจะซื้อของอ่ะมันมีในใจอยู่แล้วล่ะว่ามันอยากได้อะไร และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทราบกันสำหรับคนที่อยากจะใช้แอปพลิเคชันนี้คือจะต้องเป็นคนที่รู้ภาษาเกาหลีนิดนึงนะ สามารถสื่อสารได้นิดนึงเพราะสุดท้ายแล้วเราจะต้องสื่อสารกับเจ้าของของของสิ่งนั้นอะเพื่อที่จะไปเอาของกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะถ้าเราสื่อสารไม่เป็นเลยเนี่ยมันก็จะยากลำบากเพราะคนเกาหลีบางคนก็คือไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับเราได้จริงๆมันก็ยากนิดนึงนะทุกคน ถ้ามองไปที่จุดด้านบนนะตรงที่มันจะเหมือนมีตัวอักษรเขียนว่ายอนนัมดงนะคะถ้าเกิดว่าใครอ่านภาษาเกาหลีได้นะยอนนัมดงนี้คือเป็นย่านที่เราอยู่นะคะแอปนี้มันเหมือนจะแอบบังคับนิดนึงว่าเราจะต้องซื้อของในย่านบริเวณที่เราอยู่ ถ้าเกิดว่าคลิกเข้าไปนะคะแอปนี้จะจำกัดด้วยว่าเราสามารถปักหมุด สถานที่ได้แค่ สอง จุดเท่านั้นนะเบสก็เลยจะปักหมุดเป็นใกล้ๆบ้านตัวเองคือยอนนัมดงไว้นะคะ แต่มันแปลกมากตรงที่ว่าถึงแม้เบสจะปักอัพกูจองไว้แต่เบสไปซื้อของที่อัพกูจองไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เบสอยู่ที่ยอนนัมดง get ปะเออมันฉลาดมากนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้อยู่ยอนนัมดง ทุกคนไม่ได้อยู่อัพกูจอง ฉันจะปักหมุดยังไง ก็ต้องเข้าไปที่ choice ที่ สาม นะคะ ที่มันเขียนว่า내 동네 설정하기 เออ มันจะให้เราไปเลือกนะคะ ว่าเราจะไปปักหมุดที่ไหนอะไรอย่างนี้นะ เราก็เลือกไปสมมติเบสลบอัพกูจองออกอ่ะเดี๋ยวเบสลองฮับจอง และทีนี้เวลา search ของนะเราก็สามารถไปที่ตรงขึ้นมาเห็นไหมคะแว่นขยายนี่มันคือการ search นะ แล้วมันก็จะมีเนี่ย choice ให้เลือกเลยนะคะ ว่าจะซื้อของประเภทอะไรพวกดิจิตอลไหมหรือว่าจะเป็นพวก가구ที่แปลว่าเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของใช้แบบแม่และเด็กอาเบสอยากจะซื้อไอตัวนี่มากๆเลยนะที่กำลังหาอยู่นะคะ คือตัวเครื่องปรับอากาศนะเพราะเบสเป็นภูมิแพ้ก็เลยต้องการอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมของประเภทนี้มันไม่ได้มีพร้อมกับตัวบ้านแต่แรกอะไรอย่างนี้เราก็ต้องมาหาซื้อแยกเอานะคะ มาดูกันที่ราคานะ เนี่ยมีคนลงไว้เมื่อ สิบสี่ วินาทีที่แล้วทุกคน เห็นไหมคะ มันจะเป็นตัวเนี้ยห้าหมื่น สามหมื่นนะ หรือ สี่หมื่นห้าพัน วอนนะ ซึ่งถ้าเราไปซื้อของมือหนึ่งพวกนี้มันจะราคาแพงนะคะ ก็คือแสนวอนขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ อยากได้สมมติว่าสมมติว่าเราอยากได้แล้วนะ เราก็ต้องไปที่ chatting role นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการพูดคุยกับเขา มันก็จะเข้าไปที่แชทนะ ทีนี้เราก็ต้องพิมพ์บอกเขาไป안녕하세요 นี่เบสถามเข้าไปแล้วนะคะว่าขายไปหรือยังนะคะ ภาษาที่ต้องใช้นะคะ ก็คือใช้คำว่า혹시 팔렸어요ก็ถามแบบนี้ก็ได้นะ บอกเขาว่า혹시 팔았어요คือการถามว่าขายไปแล้วหรือยังอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรารอเขาตอบนะ เดี๋ยวระหว่างรอที่รอเขาตอบนะคะ เบสจะพาทุกคนไปดูของที่เบสซื้อนะคะว่าเป็นยังไงนะ
และในส่วนของการชำระเงินนะคะ ส่วนมากที่เบสซื้อคือจะคุยกับเขาให้เรียบร้อย แล้วก็นัดสถานที่กัน แล้วก็ให้เป็นเงินสดหรือว่าโอนให้เขานะคะ ก็จะเป็นอะไรที่สะดวกสบายและก็ง่ายดี ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ลองใช้แอปนี้เบสแนะนำว่าให้เป็นนัดรับของน่าจะดีกว่าเนาะเพราะมันจะได้กันในเรื่องของการโกงกันด้วยเนาะแม้จะเป็นคนเกาหลีแต่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจอะเนาะก็นัดรับแบบยื่นหมูยื่นแมวน่าจะดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเบสจะให้ดูเบสซื้ออะไรจากแอปนี้มาบ้างนะคะหม้อทอดไร้น้ำมัน มือหนึ่งนะคะทุกคนในราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาทนะยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย ดูดีสภาพคือมันแบบคุณภาพดีนะเว้ยแล้วก็ราคาโอเคมากเพราะเขาไม่เคยใช้เลยไง
และนี่นะคะก็คือหน้าตาของเตาอบในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขอย้อนเวลากลับไปตอนที่ได้เตามานะคะ ตอนนั้นคือผมยังยาวอยู่เลยไม่ต้องตกใจนะเบสอัดคลิปเผื่อไว้นะคะ ก็คือพอได้เตามาก็มาลองใช้แหละว่ามันแบบใช้ได้จริงไหมสรุปคือเตาใช้ได้จริงนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอบขนมได้ดีเลย ตอนนั้นคือแบบฮิตทำขนมมาก ตอนนี้คือเตาไม่ได้ใช้งานเลยจ้า
ทุกคนมันเสร็จแล้ว โอ้ my อุ้ยเชี่ย โอ้ my god how to วะเนี่ย ฉันจะต้องยังไงอะอย่างงี้ปะ โอ้ my god
ก็เบสหวังว่านะคะคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่มีความสนใจอยากจะอยู่เกาหลีหรือว่าอยู่เกาหลีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการแต่งบ้านซื้อของง่ายๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าการใช้แอปของมือสองที่เป็นประโยชน์และทำให้เรา save เงินได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบสนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เบสด้วยนะคะ คลิปหน้าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนอีกเนี่ยเบสจะมาแนะนำแน่นอนเลยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ